เราจะไปติดตามความคืบหน้าการแต่งตั้งสำหรับซูเปอร์บอร์ดรัฐวิสาหกิจอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฟากของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ก็ประกาศเรื่องของการแต่งตั้งในส่วนของคณะกรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจหรือว่าซูเปอร์บอร์ดของรัฐวิสาหกิจออกมาแล้วจำนวน 17 คนด้วยกันนะคะ 17 คนที่ว่าไปดูเรื่องของการแบ่งโครงสร้างก็ปรากฏว่ากรรมการนั้นมาจากฟากของกองทัพ 4 ท่านด้วยกันค่ะขณะเดียวกันเป็นข้าราชการ 7 ท่านและนักการเงินนักบริหารรวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีรวมกันอีก 6 ท่านนะคะทั้งหมดของบอร์ดชุดนี้เป็น 17 ท่านด้วยกันในส่วนของกองทัพก็คือฟากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เป็นประธานบอร์ดนะคะรวมไปถึงกรรมการอื่นๆคือรองหัวหน้าและหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจของคสช.พลเอกประจินจันตองรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจของคสช.พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะและปลัดกระทรวงกลาโหมที่ปัจจุบันก็เป็นพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รักษาการในตำแหน่งนี้อยู่นอกจากนี้ยังมีระดับปลัดกระทรวงต่างๆนั่งเป็นกรรมการในบอร์ดชุดนี้ด้วยนะคะส่วนนักการเงินนักบริหารซูเปอร์บอร์ดของรัฐวิสาหกิจก็ประกอบไปด้วยหลายท่านค่ะคุณบรรทูลล่ำซำนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารกสิกรไทยคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ประธานกรรมการบริษัทหลักทรัพย์ภัทรคุณประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณรพีสุจริตกุลกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณวิรไทยสันติประภพนักเศรษฐศาสตร์นะคะคุณทวีศักดิ์กออนันตกูลนะคะอดีตผู้อำนวยการเน็ตเทคนะคะขณะที่ฟากของกรรมการอื่นที่เป็นนักการเงินนักบริหารก็หลายท่านค่ะเช่นคุณบรรทูลล่ำซำนะคะประธานกรรมการบริหารที่ผ่านมาแล้วที่เราเล่าให้ฟังนะคะก็มีหลายท่านด้วยกันขณะเดียวกันถ้าไปดูสำหรับอำนาจหน้าที่ซูเปอร์บอร์ดรัฐวิสาหกิจนะคะอำนาจหน้าที่หลักๆก็จะเป็นการเสนอแผนการบริหารต่อทางคสช.พร้อมทั้งมีการกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจให้เกิดประโยชน์และก็มีประสิทธิภาพสูงที่สุดรวมทั้งเดินหน้าในการบูรณาการรัฐวิสาหกิจให้เป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้นและเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาทุกด้านของรัฐวิสาหกิจเช่นเรื่องของการบริหารรวมทั้งด้านของการเงินรัฐวิสาหกิจนั้นๆรวมถึงเดินหน้าสนับสนุนให้เอกชนนั้นร่วมลงทุนในกิจการของรัฐพร้อมทั้งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการและคณะทำงานเพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติงานได้ตามความจำเป็นเชิญเจ้าหน้าที่บุคคลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงและปฏิบัติการอื่นใดเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งนี้นะคะจากโครงสร้างของซูเปอร์บอร์ดรัฐวิสาหกิจที่เราเห็นรวมไปถึงอำนาจหน้าที่เต็มในการบริหารจัดการการแก้ปัญหาเรื่องของรัฐวิสาหกิจต่างๆรวมถึงการเปิดทางให้กับเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจการในครั้งนี้ด้วยนะคะคงต้องมีคำถามตามมาละค่ะว่าจะทำให้รัฐวิสาหกิจไทยนั้นเดินหน้าพัฒนาไปมากกว่านี้มากน้อยแค่ไหนนะคะช่วงนี้จะไปพูดคุยกับทางผู้อำนวยการวิจัยด้านการบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI นะคะดร.เดือนเด่น นิคมบริรักษ์ค่ะดร.สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภวรรณ คุณนัทค่ะ
ครับอาจารย์ครับดูโครงสร้างซูเปอร์บอร์ดนะฮะดูแล้วจะเป็นการพยายามปฏิรูปทั้งรัฐวิสาหกิจหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าโครงสร้างนี้ก็คือนักธุรกิจที่เรียกว่าเป็นคนเก่งแล้วก็คนดีเข้ามานะคะ
ค่ะ
ดูจากโครงสร้างแล้วนะครับมีทั้งทหารมีทั้งข้าราชการมีทั้งบรรดานักการเงินเนี่ยนะฮะอาจารย์มองว่าการปฏิรูปรอบนี้มันจะไปทิศทางไหนครับ
เดี๋ยวอันนี้คุณพูดถึงตัวซูเปอร์บอร์ดหรือพูดถึงตัวบอร์ดและวิสาหกิจ
ใช่ครับ ตัวซูเปอร์บอร์ดครับ
อ๋อโอเค ดิฉันคิดว่าการที่เอานักธุรกิจเข้ามาเยอะเนี่ย
ค่ะ
นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะดิฉันคิดว่าคงเป็น แนวคิดที่จะบริหารรัฐวิสาหกิจในเชิงธุรกิจมากขึ้น
ค่ะ
นะแทนที่จะมองว่าเป็น หน่วยงานราชการหรือส่วนหนึ่งของรัฐบาลเนี่ยกลับเป็นการมุมมองที่เห็นว่าจะทำอย่างไรให้รัฐวิสาหกิจเหล่านั้นมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพเหมือนกับภาคธุรกิจค่ะ
ครับ
ค่ะแสดงว่าอาจารย์เห็นด้วยกับการที่เปิดทางให้กับทางเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมกับซูเปอร์บอร์ดในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ อาจารย์มีความเป็นห่วงหรือว่ากังวลในแง่มุมไหนบ้างหรือเปล่ากับการเปิดทางให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมคะอาจารย์
ดิฉันเห็นว่าถ้าเผื่อดู ชื่อของเอกชนที่เข้าไปนะคะเขาก็ไม่ได้มีผลประโยชน์โดยตรงกับ
ค่ะ อืม
วิสาหกิจในสาขาใดสาขาหนึ่งโดยเฉพาะส่วนมากจะมาจากภาคการเงินถ้าเกิดสังเกตนะคะอย่างเช่นคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ซึ่งก็มาจากภัทรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดร.วีระชัยจริงๆก็เป็นที่ปรึกษาของ TDI ก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ในธุรกิจไหนโดยนะคะมีทางด้านการเงินเข้ามาบ้างคุณประสานก็เป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ
อืม
ค่ะ
กันก็เลยไม่ได้ไปเกี่ยวโยงโดยตรงกับไม่ใช่ธุรกิจพลังงานอย่างเงี้ยก็คงไม่น่าจะเข้าไปนะคะหรือโทรคมนาคมเนี่ยนี่ก็เลยคิดว่าน่าจะโอเคนะคะ
ครับ
ดังนั้นฉันคิดว่าการเข้าไปดูเนี่ยคงไม่ได้ไปดูเป็นธุรกิจรายสาขาแต่ว่าไปดู
ครับ
ในภาพรวมว่ารัฐวิสาหกิจไทยเนี่ยถ้าเกิดจะต้องรื้อกันเนี่ยมันจะต้องดูในเชิงธุรกิจว่าอันไหนคุ้มค่าที่จะเป็นรัฐวิสาหกิจที่ยังจะต้องอยู่ของรัฐอันไหนควรจะปล่อยออกไป
ครับ อืม
และอันไหนที่ต้องฟื้นฟูค่ะ
ถ้าอาจารย์ดูแล้วอาจารย์คิดว่าเป็นรัฐวิสาหกิจไหนฮะที่ควรจะเข้ามาปฏิรูปเป็นบริษัทแรกเลยครับ
ก็ถ้าเผื่อพูดถึงในเชิงการเงิน
ค่ะ
ครับ
นะคะอันนั้นเป็นที่เร่งด่วนก็คือว่าเงินหมด เงินหมดเนี่ยก็คงเป็นรัฐวิสาหกิจเช่นการบินไทย
ครับ
ค่ะ
นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยขสมก.อะไร ที่เราคุ้นๆกันอยู่ว่าเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีปัญหาในเชิงการเงินนะคะ แม้กระทั่งธนาคารอิสลามธนาคาร SME Bank ที่มีหนี้สูงๆพวกนี้ก็คงจะต้อง
ค่ะ
เป็นวาระเร่งด่วนหน่อยค่ะ
ค่ะอาจารย์มองถึงเรื่องของปัญหารัฐวิสาหกิจตอนนี้นะคะเราเห็นคสช.เข้ามาบริหารจัดการกันแบบเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอะไรเป็นวาระเร่งด่วนสำคัญที่สุดต้องทำณขณะนี้สำหรับการเดินหน้าปรับปรุงโครงสร้างรัฐวิสาหกิจนะอาจารย์
ฉันคิดว่าเรื่องเร่งด่วนระยะสั้นดิฉันก็คิดว่าคงจะต้องเป็นการหยุดการรั่วไหลตอนนี้นะคะว่าคิดว่าคสช.คงเน้นไปเรื่องของการรั่วไหล
ค่ะ
ของในรัฐวิสาหกิจที่มีกำไรเยอะๆส่วนมาก
ค่ะ
รัฐวิสาหกิจที่ไม่มีตังคงไม่ค่อยรั่วไหลไม่มีอะไรให้รั่วนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่รั่วไหลนี่ก็จะเกิดรัฐวิสาหกิจที่มีเงินเยอะๆก็เช่นปตท.นะคะ
ค่ะ อืม
ก็คงเป็นเรื่องที่ว่าพยายามที่ถึงคงจะเห็นว่าที่ผ่านมาก็จะเน้นในเรื่องพลังงานเพราะว่าก็คงจะต้องการ จำกัดไอ้ปัญหาของความรั่วไหลนั้นในระยะสั้นนะคะแต่ในระยะยาวคนเป็นเรื่องของการวางรากฐานในการที่จะทำให้การบริหารจัดการรัฐวิสาหกิจมันมีธรรมาภิบาลที่ดีขึ้นซึ่งเป็นการป้องกันนะคะสร้างกลไกที่จะป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
การแก้ปัญหาครั้งนี้มันจำเป็นต้องล้างไพ่ใหม่ไหมครับต้องมีการแต่งตั้งบอร์ดใหม่เลยไหมครับสำหรับรัฐวิสาหกิจต่างๆ
ยังเชื่อว่าการเรื่องของการแต่งตั้งบอร์ดใหม่เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาในช่วงระยะสั้นนะคะคือปัญหาเฉพาะหน้าว่าถ้าเผื่อผู้ที่เป็นกรรมการผู้ที่บอร์ดนั้นเป็นผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเขาก็ต้องเอาออกนะคะถ้าเผื่อมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่ผ่านมานะคะเขาคงต้องเอาออกก็เหมือนทั่วไปนะคะเวลาข้าราชการเราถูกกล่าวหาว่าทำผิดวินัยเราก็ต้องเอาออกไปก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมครับ
อันนั้นก็เป็นธรรมดาแต่ไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหานะคะในระยะยาว
ค่ะ
เพราะว่าเราเอาเขาออกไปเราเอาคนใหม่เข้ามานะคะ ถ้าเผื่อ ในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลเขาก็เอาคนเดิมเข้ามาได้อีก
ค่ะ
ถ้าเผื่อมันไม่มีกลไกอะไรที่จะมากลั่นกรองและตรวจสอบคุณสมบัติของคนที่จะมานั่งในบอร์ดรัฐวิสาหกิจนะคะมันก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ในระยะยาวค่ะ
ค่ะซูเปอร์บอร์ดที่มีการจัดตั้งขึ้นมาแบบนี้นะคะจะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวได้แบบจริงจังหรือเปล่าสำหรับเรื่องของปัญหารัฐวิสาหกิจที่มีมายาวนานคะอาจารย์
ซูเปอร์บอร์ดตอนนี้มันก็เป็นการแต่งตั้งขึ้นมาชั่วคราวอีกนะคะก็คือ
ค่ะ
ก็ต้องถามว่ารัฐบาลใหม่เขาต้องเอาคณะนี้มาอยู่ต่อหรือเปล่าแล้วเขาสามารถยุบเลิกไป
ค่ะ
ดังนั้นทุกอย่างมันก็ต้องว่าถ้าควรจะสร้างกลไกมามันก็ต้องสร้างให้มันเป็นกลไกที่ถาวร
ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นกลไกที่สร้างขึ้นมาชั่วคราวค่ะ
อาจารย์ ค่ะอาจารย์คาดหวังอะไรกับซูเปอร์บอร์ดชุดนี้คะ
ดิฉันคาดหวังว่าหนึ่งให้เขาทำอะไรที่มันเป็นเรื่องระยะยาว
ค่ะ
ระยะสั้นเนี่ยก็โอเคคณะกรรมการว่าระยะสั้นเนี่ยคณะกรรมการของรัฐวิสาหกิจแต่ละชุดก็ไปแก้กันเองนะคะ
ค่ะ
เช่นกรรมการปตท.ก็ไปดูเองว่าปตท.มีปัญหายังไงแล้วก็ไปแก้กัน แต่ซูเปอร์บอร์ดเนี่ยต้องดูภาพใหญ่นะคะภาพใหญ่สิ่งที่ฉันคาดหวังก็คือหนึ่งต้องบอกมาเลยว่า
ครับ
รัฐวิสาหกิจไหนควรยุบเลิก
อืมครับ
นะคะเพราะว่า มีบางสาขาบางแห่งเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้วล่ะพูดตรงๆนะคะ
ค่ะ
มีบางแห่งก็อยู่แต่ชื่อแล้วก็อาจจะกินหัวคิวอะไรนิดๆหน่อยๆหมายว่าเป็นนายหน้าตัวแทนแต่ตัวเองไม่ได้ประกอบธุรกิจเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
นะคะหรือไม่มีความจำเป็นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาว่าจะยุบเลิกอย่างไรแน่นอนเราก็ต้องคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ที่เป็นพนักงานนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเราก็ต้องดูแลเขาไม่ใช่ว่าวันดีคืนดีเขา เป็นพนักงานอยู่รัฐวิสาหกิจมันออกไม่ใช่แล้วเนี้ยคงไม่ได้
ครับ
ดังนั้นก็คงต้องยุบต้องดูว่ารัฐวิสาหกิจไหนที่ต้องยุบเลิกรัฐวิสาหกิจไหน ที่ต้องฟื้นฟูรัฐวิสาหกิจไหน ที่ต้องการผู้ถือหุ้นมาร่วมที่จะพัฒนาทำเองและทำเองไม่ได้นะคะหรือจะแปรรูปหรืออะไรก็ต้องมีรถแบบออกมาค่ะว่าเราจะทำยังไงกับรัฐวิสาหกิจ60แห่งที่มีอยู่เนี่ย
ครับอาจารย์ครับงั้นท้ายนี้ฮะอาจารย์มองว่าซูเปอร์บอร์ดการเข้ามารอบนี้จะสามารถตัดปัญหาการล้วงลูกการเมืองได้ไหมครับ
ค่ะ ก็ต้องวางกลไกและกระบวนการที่จะป้องกันไม่ให้เขาล้วงได้อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะงั้นมันต้องขึ้นอยู่กับว่ากฎระเบียบที่เขาออกมาเนี่ยซึ่งก็หวังว่าซูเปอร์บอร์ดนี้ก็คงจะต้องเกี่ยวโยงค่อนข้างมากเกี่ยวกับการสร้างกฎกติกาต่างๆที่จะป้องกันเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งกรรมการนะคะหรือการแต่งตั้งพนักงานระดับสูงของรัฐวิสาหกิจเนี่ย
ค่ะ
ที่ผ่านมามันยังไม่ work เขาล้วงได้นะคะและแต่งตั้งตรงตามอำเภอใจได้ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องออกเกณฑ์หรือหลักเกณฑ์อะไรนะคะที่เป็นถาวรเลยว่าตั้งแต่นี้ท่านจะหยิบใครจิ้มใครตามใจชอบมันไม่ได้มันจะต้องมีการรับผิดชอบหรือการความโปร่งใสในการกระบวนการคัดเลือกกรรมการและผู้บริหารระดับสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะช่วงนี้ขอบคุณ
ครับได้ครับ
ค่ะ
อาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะดร.เดือนเด่น นิคมบริรักษ์นะคะผู้อำนวยการวิจัย TDRI นะคะก็ฉายภาพสำหรับภาพรวมของเรื่องของการจัดตั้งซูเปอร์บอร์ดนะคะในมุมของอาจารย์บอกว่าเห็นด้วยกับการจัดตั้งคณะกรรมการชุดนี้นะคะเพราะว่าเป็นคณะกรรมการที่มาจากกองทัพด้วยมาจากข้าราชการรวมไปถึงนักบริหารการเงินหลายท่านก็มีฝีไม้ลายมือในการบริหารและก็เปิดทางให้กับเอกชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดตั้งคณะกรรมการค่ะ
ครับ ก็หวังว่าจะเป็นการเข้ามาแก้ปัญหาระยะยาวจริงๆนะครับสำหรับรัฐวิสาหกิจ